สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูการทำขนมจีนแบบโบราณนะคะ ยังมีให้เห็นอยู่นะบ้านตามบ้านค่ะทุกคน นี่ก็เป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งมันนะคะ ใส่ผสมกันลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปค่ะแล้วก็นวดนวดแป้งนะคะเป็นก้อนกลมๆค่ะ
แล้วก็เติมน้ำสักหน่อยนะคะแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะทุกคน เป็นวิธีการที่ทำกันบ่อยค่ะ ที่อื่นอาจจะหาดูยากนะคะ แต่สำหรับบ้านเราแล้วค่ะทุกคนทำบ่อยมากๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ นึ่งพอสุกระดับหนึ่งอะค่ะ จากนั้นก็จะเอาไปตำต่อค่ะ
ขายทุกทีไม่ได้สักที
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนขยันขันแข็งนะคะ เนี่ยค่ะแม่ตำค่ะตำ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 เนี่ยค่ะแม่แผนกนวด นวดให้แป้งนิ่มนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ แป้งยังมีความร้อนนะ เนี่ยค่ะ ต้องใช้ความเร็วนิดนึงในการนวดค่ะ นวดเสร็จแล้วก็จะยัดลงไปในกระบอกของขนมจีนค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ตามนี้เลยแหละ
ปัตุ้มใต้ใต้ไหนเกี่ยวกัน
ลำจำมาเจอบน้องเพื่อน
อืม
ไม่ป้านกันเลย
ก่อนอยู่ก่อนเราไม่
ที่เด็กอยู่บ้านนึงต้มกับข้าวแบบนี้บัวทำต้มจีนทำต้มจีนก็ไม่ทำปะ โอ้ว้าวนะ
มาดูมุมด้านนี้นะคะ
ใจไอ้เลย
ก็คือแผนกบิด
เออใจ
ขนมจีนค่ะทุกคนจะออกมาเป็นเส้นเลยนะคะ
นั่นน่ะบอกก่อนผมกาดได้แล้วครับผม ตังเงิน แต่อันผมได้กินเนี่ย กินเดี๋ยวตีบอกว่าต้องเก็บลำก่อน
อีเป้งเลยนะ
จะก็ใช้ตั้มนี่ปล้ำครับ
อืม
เราจะไปตามใช่ไหมนะ
เออ
ก้อนเนี้ยนี่
เอาไปล้างดิ
ย่างเหมาอ่ะ ดอกกิน
นู่นล้าง
กินเนี่ยบอกก่อนนัวนะกาน้ำแกงผมตำตังว่าข้างน้อยเนาะ จ้ะปล่อยปล่อย คนมาก็เล่นกันพอได้
พอถึงขั้นตอนนี้นะคะ ขนมจีนเริ่มสุกค่ะ แล้วก็ลอยขึ้นมาแล้วค่ะ จากนั้นก็ทำการตักค่ะ ตักแล้วก็เอาไปใส่ในถังน้ำเย็น น้ำธรรมดาค่ะ ไม่ใช่น้ำเย็นนะ น้ำธรรมดาค่ะ ทำไปก็ขำไปนะคะทุกคน ก็มีความสุขกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มาจับเส้นแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ถามว่ามันต่างกันตรงไหนหรอขนมจีนอ๋อ มันก็ต่างกันที่แบบ เส้น รสชาติ ความรู้สึก <laughs> รู้สึกไปเอง <laughs> ว่ามันอร่อยกว่า ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม